ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็จะ ไม่ได้ไปไหนอะครับกำลังติดตามน้ำโขงอยู่นะครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ ยังไม่ท่วมราวเหล็กทีนี้ก็คงจะท่วมแล้วครับเช้านี้อย่างนี้เลยครับ เขื่อนริมโขงท่วมอีกแล้วครับท่านผู้ชมน้ำโขงมาเยอะเหลือเกินรอบที่สองแล้วนะครับ ยังมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้น เมื่อวานนี้ยัง ยังไม่ท่วมนะครับตรงนี้ยังไม่ท่วมรถยังวิ่งไปวิ่งมาได้อยู่พอเช้านี้โอ้ท่วมแล้วครับ เขื่อนริมโขงถนนเขื่อนริมโขงน้ำท่วมอีกเป็นรอบที่สองของปีแล้วนะครับ โอ้เที่ยวนี้บัวลอยสาหัสสากันเหลือเกินนะครับท่วมใหญ่เลยนะครับนี่เลยนี่เลยนะครับ ก็นี่เลยครับพื้นที่บริเวณแม่น้ำโขงขึ้นมาเยอะเหลือเกินครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆเลย ที่เขื่อนนะ อันนี้ก็อยู่ อยู่เลยมาหน่อยนะครับที่น้ำไม่ท่วมนะครับ ที่ตัวเขื่อนเพราะว่าเขื่อนริมโขงนี่จะมันจะทอดยาวลงไปพอลงไปลึกๆหน่อยก็จะ เอ็นเอ็นไปกับน้ำน้ำโขงนะครับต่ำลาดชันลงไปก็เลยทำให้น้ำโขงท่วมนะครับปีนี้ก็ท่วมเหมือนเดิมปีที่แล้วก็ท่วมปีที่นี้ปีปีนี้ท่วมสองเที่ยวแล้วครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่รู้จะท่วมราวเหล็กไหมนะครับเดี๋ยวคอยดูกันคอยลุ้นกันช่วงค่ำๆนะ แต่ท่วมราวเหล็กก็น่าจะ ท่วมช่วงค่ำๆนั่นแหละนะ เมื่อวานนี้ ถนนริมโขงยังขี่รถไปมากันได้อยู่ <laughs> พอเช้านี้ ไม่ได้แล้วครับ ทางเทศบาลเอาแผงกั้นมากั้นแล้วห้ามลงว่าอย่างนี้นะห้ามลุยนะครับห้ามผ่านนะครับน้ำขึ้นสูงเหลือเกินนะครับ คงจะเป็นรอบสุดท้ายไหมล่ะนะครับปีนี้ อีกไม่กี่วันก็จะ บั้งไฟพญานาคปีนี้จะมีให้ดูให้ชมไหมล่ะนะครับน้ำโขงมันเยอะเหลือเกินนะครับ พอมีน้ำโขงขึ้นมาก็ คนชอบน้ำโขงก็มาเที่ยวกันนะครับ รถจอดเต็มเลยนะครับ นู่นนะไก่จะพาท่านผู้ชมเดินไปใกล้ๆเลยนะครับ เดินไป แล้วก็ช่วงที่เดินไปก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดู น้ำโขงข้างๆก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะเลิศชันลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ พอลงไปเรื่อยๆก็จะ ต่ำลงไป ไม่รู้ว่าเขาออกแบบกันยังไงนะครับ ถ้าได้กับเท่ากับตัวตัวแม่ที่หนุ่มบึงกาฬอยู่ตรงนี้นะบ่าวบึงกาฬอยู่ตรงนี้ก็ไม่ท่วมนะครับ แต่พอเลยไปหน่อยก็จะลาดเอียงลงไปก็ ทำให้น้ำท่วมถึงนะครับ ก็คงท่วมทุกปีนะครับ นอกจากจะแก้ไขใหม่ เก้าปีสิบปีแก้ไขกันใหม่ให้เท่ากับตรงนี้เลยนะครับ ท่วมหมดแล้วครับท่านผู้ชม น้ำโขงมาเยอะปีนี้ เดี๋ยว ลูกโน้นลูกนี้มานะครับบัวลอย มารอบสุดท้ายไหมล่ะนะครับบัวลอยนะครับ ชื่อแบบไทยๆแต่ว่าน้ำเยอะด้วยนะครับท่วมไม่หมดเลยนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานทั้งหมดเลยนะครับอุดรก็ท่วมท่วมใหญ่นะเห็นบอกว่าที่หนองหานท่วมกันหนักหนาสากันเลยนะครับก็จะไหลไปไหนไหลลงน้ำโขงเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มาซ้ำเติมก็คงจะ ไม่รู้นะไม่รู้จะท่วมราวเหล็กไหมล่ะต้องดูค่ำๆก่อนนะครับถ้าทำค่ำๆถ้าไม่ท่วมราวเหล็กก็ถือว่าโชคดีไป แต่ไม่รู้ว่าจะท่วมไหม แต่ก็ท่วมไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็น่าจะไปมาวันวันสองวันสามวันก็คงจะไปแล้วล่ะนะครับ ถ้าฝนไม่ตกมานะ แต่ถ้าฝนตกมาก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ <laughs> ก็คงจะท่วมยาวเหมือนกับเที่ยวที่แล้วนะครับเที่ยวที่แล้วเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลย นะครับ อันนี้เทศบาลก็คงต้องมาล้างกันใหม่อีกนะครับถนนริมโขงเนี่ยนะ นี่เลยนะครับ ริมโขงท่วมอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่วมได้ท่วมดีนะครับปีนี้สอง รอบที่สองแล้วนะครับ แต่รอบแรกนะครับเราเหล็กตรงนี้ท่วมหมดเลยนะ แต่รอบนี้จะเป็นยังไงนะครับลองติดตามไป ถ้าท่วมถ้าท่วมก็น่าจะช่วงค่ำๆนะ วันนี้หนุ่มเมืองกาญมาแต่เช้า แปดโมงเช้านะครับน้ำเท่านี้เลยแต่ตรงนี้เมื่อวานนี้ยังขี่รถไปมาได้อยู่นะ แต่พอเช้านี้ก็อย่างนี้แล้วครับ ท่วมเป็นรอบที่สองแล้ว ท่วมได้ท่วมดีนะครับ เดี๋ยวแถวทางเหนือก็ท่วมกันอยู่นะครับวังเวียงน้ำก็เยอะอยู่ ก็จะไหลไปไหนก็ไหลลงมานี่นะ น้ำโขงปีนี้เยอะจริงๆเลย พอดีกับฝั่งฮานอยเขาก็จะมีงานแข่งเรือพอดีช่วงออกพรรษานะครับ แต่ออกพรรษาปีนี้บั้งไฟพญานาคคงจะเงียบเหงานะ น้ำเยอะ ปกติถ้าน้ำเยอะบั้งไฟจะไม่ขึ้นนะ พญานาคไปเล่นน้ำ <laughs> นะครับ โอ้เยอะจริงๆน้ำโขงนะครับ เยอะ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 เลย นี่เลยนี่เลย ให้ท่านผู้ชมได้ดู รอบๆเขื่อนก่อน ฝั่งข้างโน้นก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ <coughs> โอ้ท่วมหนักเหลือเกินนี่เลยนี่เลย <laughs> ก็เป็นหน้าที่ของเทศบาลอีกรอบหนึ่งนะเอามาล้างกันอีกอะนะ ไม่รู้จะล้างไหมล่ะ <laughs> ไม่ล้างก็ไปมากันไม่ได้นะครับ น้ำมีแต่ขี้โคลนนะ ถนนริมโขงทำไมล้างไปไม่ได้เลยครับ เที่ยวที่แล้วโอ้โห หนาเป็นเก้านิ้วสิบนิ้วเลยนะครับ อันนี้ก็คงจะพอๆกันนะครับ แต่ถ้า น้อยวันหน่อยก็คงจะไม่หนาเท่าไหร่ แต่ถ้า เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เหมือนกับที่อาทิตย์แล้วโอ้ก็หนาติ๊บเลยขี้ดินขี้โคลนนะ อัปเดตน้ำโขงล่าสุด จังหวัดบึงกาฬปีนี้คงมีเท่านี้นะครับ คงจบแล้วล่ะนะ คงไม่มีอีกแล้วนะ อันนี้ก็เดือนตุลาแล้วนี่นะครับ วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วนะครับ คงคง คงโลกสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมพายุฝนนะ อ่ะคอยติดตามติดตาม จะรายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็น ระยะระยะนะครับ น้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ท่านผู้ชม